สวัสดีค่ะชาวขี้เกียจทุกคนวันนี้โซนจะมาพูดถึงเรื่องภาษากายที่เราเห็นบ่อยๆในบริษัท เนี่ยพอพูดถึงบริษัทใช่ไหมเราจะนึกถึงอะไรก่อนเลยอันดับหนึ่งนึกถึงเงินใช่ไหมโอกาเนะนะโอกาเนะเงินนะคะในภาษาญี่ปุ่นก็คือโอกาเนะซึ่งคนญี่ปุ่นอาจจะนิยมใช้ท่านี้กันนะ เห็นไหม ท่าก็จะเป็น3อัน3นิ้วนี้ติดกันนะไม่ใช่อย่างนี้นะเป็นอย่างนี้ติดกันแล้วหันข้างอย่างถ้าเกิดว่าเขาถามเราอะว่าเนี่ยเธอทำอย่างเงี้ยไปเพื่ออะไรเธอดูตั้งใจทำงานมากเลยอยากได้อะไรเป็นสิ่งตอบแทนหรอฉันอยากจะให้รางวัลเธอเหลือเกินแต่ว่าเราก็แบบไม่กล้าตอบไม่กล้าพูดความจริงว่าเราอยากได้เงินเราก็ตอบไปเงียบๆเพราะนี่เลยค่ะอันต่อไปที่เราเห็นบ่อยๆก็จะพูดถึงตัวเองเนาะฉันปกติคนไทยเราก็จะชี้อย่างนี้ใช่ไหมฉันแต่ว่าคนญี่ปุ่นอาจจะแทนตัวเองว่าฉันใช่ไหมฉัน <laughs> พูดอะไรงงๆเนี่ยเหมือนกับจมูกเป็นแบบจุดศูนย์กลางของใบหน้า และร่างกาย <laughs> เห็นชัดๆเลยฉันเนี่ยอยู่ตรงกึ่งกลางของใบหน้านี่อันต่อไปเป็นคำว่าทะเลาะนะที่เราเห็นบ่อยๆเนี่ยทะเลาะแบบว่าสองคนนี้ทะเลาะกันไม่ถูกกันบาดหมางกันภาษาญี่ปุ่นก็จะเรียกว่า揉める揉めるก็คือบาดหมางนะส่วน喧嘩するก็แปลว่าทะเลาะกันอย่างแบบว่าคนนี้กับคนนี้ไม่ถูกกันแต่ว่าเราไม่อยากจะพูดตรงๆอะว่าสองคนนี้ไม่ถูกกันเวลาแบบเรากระซิบนินทาหรือว่าเราไปคุยในที่สาธารณะอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่ดีใช่ปะก็แบบพูดเงียบๆเนี่ยสองคนนี้揉める揉めているทะเลาะกันเนี่ยทะเลาะกัน喧嘩するคือมันเหมือนมันไม่ลงรอยกันนะทุกคนทำท่าแบบนี้นะ ถ้าเป็นคนไทยทำยังไงอะคือโซนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ประเด็นคือโซนชอบทำท่าเหมือนแบบพอทะเลาะกันก็คือแบบต่อยตีกันอะโซนก็ทำท่านี้ให้เจ้านายเห็น <laughs> เจ้านายก็เข้าใจหรือเปล่าไม่รู้นะเวลาแบบเนี่ยสองคนเนี้ยเขาเป็นอย่างนี้กันเจ้านายเขาเป็นอย่างนี้แล้วเจ้านายก็คงจะแบบงงๆอะว่าคืออะไรไงคือ <laughs> แล้วโซนก็บอกมันเขาทะเลาะกันอะเนี่ยทะเลาะกันต่อยกันเนี่ยทะเลาะกันเขาก็จะแบบอ๋อเข้าใจแต่ก็ไม่รู้เข้าใจจริงหรือเปล่านะแต่ทำไปหลายรอบแล้วล่ะเขาก็คงเข้าใจแล้วล่ะ <laughs> เอาคำต่อไปโอโครุนะภาษาญี่ปุ่นโกรธก็จะเป็นท่านี้นะเหมือนน่ารักไหมเหมือนกระต่ายไหม แต่เป็นท่านี้นิ้วเดียวเป็นยักษ์นะโอนินะท่านี้โอนิก็จะเป็นแบบว่าโกรธโกรธคนนี้โกรธมากโกรธมากระวังนะอย่างบางทีอะเขาก็แบบว่า คุณครูอย่างเงี้ยถ้าเธอไม่ตั้งใจเรียนนะฉันจะ อันนี้ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าอ๋อเธอจะโกรธสินะเธอจะกลายเป็นยักษ์นี่เองประมาณนี้ แล้วก็ คำต่อไปที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นคำว่าขอโทษบางทีอ่ะมันจะมีแบบขอโทษแบบ2ระดับนะทุกคนคือระดับแบบเร่งรีบแล้ว <laughs> ระดับเร่งรีบกับระดับแบบง่ายๆอ่ะก็จะเป็นมือเดียวすまんなんかすみませんごめんなさいก็อย่างเวลาเราขับรถอย่างเงี้ยหรือว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่ที่แบบเร่งรีบใช่ปะเราจะไม่มีเวลามายก2มือใช่ไหมแบบเวลาขับรถหรือว่าใครให้ทางอย่างเงี้ยเราก็แบบโอ้ขอโทษนะขอบคุณมากนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบจริงจังขึ้นมาหน่อยนะเราบอกหัวหน้าว่าเนี่ยฉันอยากได้อันเนี้ยตอนนี้เวลานี้นะแล้วพอถึงเวลาปุ๊บปรากฏว่าคุณลืมเขาก็จะบอกอ่ะ โกเบนเขาทำนะท่าเนี้ยแบบขอโทษขอโทษโกเมนนาไซพูดประมาณนี้ก็เหมือนของคนไทยเนาะที่แบบขอโทษเนาะ ของคนไทยก็ทั้งขอโทษขอบคุณสวัสดีใช่ไหมของญี่ปุ่นก็จะเป็น ขอโทษนะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็เห็นบางคนนะก็จะขอบคุณอ่ะก็จะมีอย่างนี้เหมือนกันนะมันก็แล้วแต่แต่ละโอกาสแต่ละคนคือมันก็ไม่ได้ตายตัวอะไรขนาดนั้นนะแต่ถ้าส่วนใหญ่เลยก็คือขอโทษนะ หรือว่าจะพูดว่าโอเนไงโอเนไงก็ได้นะท่านี้ก็ได้เหมือนกันขอร้องล่ะโอเนไงชิมัส ได้เหมือนกันไม่เป็นไรของคนไทยเนี่ย ไม่เป็นไรก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรแต่ของคนญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ตั้งท่าแล้วก็สะบัดไปสะบัดมานะเหมือนเหม็นเหม็นอะไรสักอย่างแต่เปล่าทำท่าอย่างเงี้ยไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรือว่าแบบ ประมาณว่าแบบมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกบางทีเขาชมมาใช่ไหมชมว่าเธอช่างเก่งเหลือเกินอะไรเงี้ยเราก็จะบอกว่าไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะไม่ขนาดนั้นหรอกประมาณนี้แล้วต่อไปนะก็จะเป็นท่าถูกต้องนะครับปิ้งปองกลมๆมารุคือเราอยู่ในโรงงานอาหารใช่ปะก่อนเข้าไปอ่ะก็ต้องมีห้องเป่าลมใช่ปะเพื่อให้ฝุ่นอ่ะมันกระจายออกไปจากเสื้อผ้าเราให้ยืนท่านี้ยกแขนเพื่อให้แบบว่าฝุ่นกระจายออกไปแล้วเราก็เมื่อยไงเราก็ทำท่าเนี้ย <laughs> เหมือนปิ๊งปองเหมือนถูกต้องแล้วคือก็จะมีหัวหน้าที่แบบเห็นจากข้างนอกอ่ะมองเราเว้ยเราเห็นเราทำท่านี้อยู่ยืนทำท่านี้เขาก็ทำท่านี้กลับมาอารมณ์เหมือนแบบปิ๊งปองถูกต้องเหมือนเล่นกันอ่ะทุกคนประมาณนี้ก็น่ารักดี <laughs> ส่วนถ้าเกิดว่าผิดใช่ปะผิดบัตรสื่อเนาะ อันนี้ท่านี้นะผิดหรือบางคนก็จะแบบผิดผิดหลายทีมากผิดเป็นไงกันบ้างทุกคนจำกันได้เปล่าสนุกไหมสนุกอยู่นะมีสาระอีกต่างหาก ไว้ลองไปฝึกกันดูนะถ้าจำได้แล้วก็มาเม้นบอกกันด้วยนะคะ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะมาตาเน่